สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู กิ๊บนะคะกิ๊บอลูมิเนียม ที่เป็นกิ๊บติดแผงสายไฟสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้กันเนาะสมัยนี้ส่วนมากเขาจะเดินท่อกันแล้ว เนี่ยค่ะกิ๊บแบบนี้สามารถขายได้นะคะ อันนี้คืออลูมิเนียมนะคะ ทุกคนเนาะอลูมิเนียมก็จะได้เป็นประเภทของอลูมิเนียมบางนะคะ โล50นะตอนนี้โล50อลูมิเนียมบางนะคะ สำหรับร้านใหญ่ที่เราไปขายนะคะ ทุกคนร้านเล็กแบบเราซื้อก็ซื้อกันที่โล30กว่าบาทนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คืออลูมิเนียมบางนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือกิ๊บนะคะ มาบอกให้ รู้นะคะ บางคนเคยมีคอมเมนต์เก่าๆอยู่หรอกถามว่า กิ๊บเนี่ย ขายได้ไหมขายได้นะคะ ทุกคนเหมือนยังเคยมีคนมาถามเราเลยนะคะ ว่าน็อตขายได้ไหมน็อตมันก็คือเหล็กนะคะ ทุกคนน็อตที่เป็นอลูมิเนียมก็มีนะคะ ของพวกนี้มันขายได้หมดนะคะ อันนี้ก็คืออลูมิเนียมบางนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คืออลูมิเนียมบาง อันนี้คืออะไรนี่พี่ แต่ไม่ทันได้แกะถุงเลยพี่ เนี่ยถุงก็ยังไม่ได้แกะเลยทุกคน นี่ได้มาจากร้านนะคะ ร้านที่เขาขายวัสดุก่อสร้างเนี่ย เขาน่าจะทิ้งถังขยะแล้วพนักงานเก็บขยะเก็บมาแน่เลยนะ เนี่ยมันเก่าแล้วนะเขาก็ทิ้ง นี่ค่ะ กิ๊บแบบนี้สามารถขายได้นะคะ อันนี้คืออลูมิเนียมบางนะคะ มาทำคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แกะของไปส่ง ร้านใหญ่นะคะ พี่ลีสวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้คือกิ๊บนะคะ กิ๊บไม่ใช่กิ๊บติดผมนะคะ อันนี้คือกิ๊บติดสายไฟค่ะ ส่วนตัวนี้มันคืออะไรดิพี่ เป็นข้อต่ออะไรสักอย่าง ทำคลิปแล้วให้ได้สัก2 นาที นี่นะ <laughs> ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ